ธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ้ย เจ้ามาเบิ่ง ข่อยมาพ้อป่าเห็ด แต่ว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง เบิ่งข่อยหน่อย เบิ่งซอยกันแหน่ว่าเห็ดอีหยัง แต่ว่ามันสวยงามอีหลี จ้า นี่คือดอกเห็ด ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยพุ้นน่ะ ใหญ่ฝ่ามือปิดพอดีเลยพี่น้อง พุ้น แต่ละดอก แต่ละดอก ส่ำฝ่ามือเลยพุ้นน่ะ โอ้ หลายคักพุ้นน่ะ ขึ้นมา มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกละป่นพุ้นละ พุ้นน่ะ ดอกละป่นพุ้นละ ข่อยว่าดอกละป่นพุ้นละพี่น้อง จะแม่นเห็ดอีหยังนี่ ผู้ใดสิกล้ากิน ข่อยบ่กล้ากินนำดอกเด้อ ดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่คัก แต่ว่าดอกน้อยๆ เห็ดปวกนี่ก็เริ่มออกมี แต่ว่าเฮาฮู้ติว่ามันเป็นเห็ดกินได้บ่ บ่ได้มีความรู้ด้านเห็ด สอบถามผู้รู้เด้อ เพิ่นน่ะ เบิ่งมันขึ้น โอ้ ดอกใหญ่คักพี่น้อง ฝ่ามือปิดมิดพอดีเลย นะ เดี๋ยว ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย สวยงามอีหลี ข่อยว่าแม่นดอกไม้ เหลียวมาขาวอากลากอยู่พี่น้อง เบิ่งนำกันแหน่ บ่ได้อยู่ไกลเด้นี่ อยู่ในนิคมนี่ <laughs> อยู่ใต้ต้นไม้ หลายคักจ้ะ เบิ่งเอาจ้ะ